ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยผมเดอะสปริงแท็บนั่นเองแล้วผมจะมาเล่าประวัติแต่ละภาคก็คือภาคแรกเนี่ย วิลเลียมอัฟตันเนี่ยก็ฆ่าเด็กไป จากนั้นแล้วก็ร้านพิซซ่าก็เปิดใหม่สาขาที่สอง ก็คือหุ่นรุ่นวิทเลตเนี่ยก็เริ่มมาก่อนไม่สร้างขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะถูกพักใช้งานไป เพราะสาเหตุอะไรไม่รู้ แล้วก็พวก toy หุ่นยนต์หุ่นหุ่น animatronic toy ก็มาแทนที่ ส่วนตอนที่ ส่วนตอน ซาถูก ตอนร้านสาขาที่สองถูกปิดไปก็มาเริ่มสาขาแรก การร้านก็เจอเจอวิลเลียมเนี่ยก็ไปร้านอาหารซาแฟสแบร์สาขาแรก เพื่อทำลายหุ่น animatronic ทุกตัว นั้น เขาไปห้อง safe หรือว่าหุ่นยนต์ไปห้อง safe room เพื่อไปทำลายล้าง เพื่อทำลายแค่นั้นวิญญาณของเด็กทั้งห้าคนก็ตามหลอกหลอนแต่วิลเลียมเกิดกลัวขึ้นมาเลยวิ่งหนี และเขาเข้าไปอยู่ในชุดสปริงบอนนี่ และชุดเนี่ยเกิดขัดข้องขึ้นมาใช่ไหมแล้วเขาก็โดนบีบเสียชีวิตในหุ่น นั้นก็จะกลายเป็นสปริงแท็บ แล้วเขาเปลี่ยนร้านพิซซ่าสาขาแรกเป็นร้าน ร้าน ร้าน เออ ร้านผีสิงนั่นแหละ และจากนั้น เราก็เผาร้าน ทิ้ง เผาร้านทิ้ง แล้วต่อเรื่องของอีวานอาฟตันก็คือ ก็คือมันมันบางภาคมันเกิดขึ้นก่อนอะเข้าใจไหมครับ บางภาคมันเกิดขึ้นก่อนครับ วิลเลียมให้สร้างภาพหลอนขึ้นมา และ ตอนวันเกิดของเขาอ่ะเขา ก็ไปจัดงานไม่เขาก็ไปร้านพิซซ่าแฟสแบร์ของพ่อของเขาคือวิลเลียมอัฟตันนั่นแหละ ที่นั่น และเขาโดน พี่ของเขา ไมเคิลอัฟตันแกล้งก็คือชวนเพื่อนมาสามคนแล้วก็ไป เพื่อนเขาไปใส่ปากของโกลเด้นเฟรสตี้ที่ยังเป็นสปริงล็อกอยู่ นั้นตอนอีตอน และทำให้ อีวานอาฟตัน ตายเพราะโดนปากของโกลเด้นเฟรสตี้ขย้ำคอ ทำให้ไม่ไม่วิลเลียมอัฟตันเสียใจมาก แล้วเขาก็จะไป ฆ่าหุ่นยนต์เหมือนที่ผมเล่าไปนั่นแหละภาคแรกนั่นแหละฆ่าไปทำลายหุ่นยนต์แล้วเขาก็เสียชีวิตในหุ่นเลย และจนถึงภาคสามเนี่ยไมเคิลอัฟตันก็มาทำงาน แอบผมต่อใน อี พี ที่ ที่ห้ากันครับ ไปดูกันเลย ผมเล่นไม่ได้สักทีว่าเป็นอะไรไม่รู้ ตอนนี้ผมน่าจะเล่นได้ ผมจะเล่น ต้องเล่นได้ ปิดท่อก่อน จะ รอมาแคมเก้า
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
ต้องประหยัดไฟฟ้าหรอก เพราะ ว่า
When using an animatronic as a suit,
ปิดกล้องที่มี ไฟฟ้าชอบภาคนี้มาก
please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened
สุดเลย ชอบ พอๆกับภาคหนึ่งเลย
by the spring locks located around the inside of the suit.
ภาคสามโม พอภาคสาม เนี่ยเปลี่ยนใจแล้วชอบภาค
It may take a few moments.
สามมากกว่า
Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
ทำไมสปริงแท็บไม่มาวะ
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
แคม เก้า แคมแปด
Do not touch the spring locks at any time.
นี้ แคมเจ็ด
Do not breathe on the spring locks,
เอ้ย มันอยู่ แคมเจ็ด
as moisture may loosen them and cause them to break loose.
แคมเจ็ด
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit,
สปริงล็อก คนกลางเรียกว่า
please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience.
สปริงล็อก
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room. Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security room.
โอ้ยโอ้ย
This room is hidden to customers,
อะไรวะ
invisible to animatronics, and is always off camera.
โดน
As always, remember to smile.
แฟนทอม
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
ชิก้า หลอกผม เร็วเข้าซ่อมเร็วซ่อม โอ้สปริงแท็บเมื่อกี้เห็นอยู่พอดีเลย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ผมกระบาดให้ดูเนี่ย ผมจะตายคืนแรกไม่ได้ ผมกลัวที่มันมาจับสแกร์ โอ้ย แพ้ ต่อจากนี้ ผมจะอยู่แคมป์เก้าอย่างเดียว ผมจะไม่ไปแคมป์อื่นต่อไปแล้ว ปกติมันต้องมีแฟนทอมมาก่อน นี่มันเอามาเลยอะ จะไปไม่ไปแคมป์อื่นแล้วอยู่แคมป์เก้าอย่างเดียวเลย พูดถึงก็มาเลย พูดถึงมันก็มาเลย นี่มันมา แคมป์เก้าต้องระวังด้วยเผื่อบอลลูนบอยมาจัมป์สแกร์ใส่เรา อะไรอีกอะ ไม่มีใครอยู่ในท่อ ต้องหลีกเลี่ยงแฟนทอมเฟสตี้เพราะมันจัมป์สแกร์ใส่เราเราต้องห้ามสนใจมัน Reboot เลย reboot เอา เร็วๆเข้า ได้นะ ในท่อดีไหม ในท่อมีไหมในท่อดูก่อน ต้องมาเช็คด้วยเผื่อตอนเราเรียกมาแล้วมันไปเนี่ยมันอาจจะอยู่ในท่อก็ได้ผมต้องต้องเช็คดูตลอด โอ้ยโชคดีผมปิดท่อไว้ ไปไหม ไม่ไปว่ะ ไม่ไปดิ วิดีโอเลิก อะไรก็ไม่รู้อ่ะผมอ่านเออมันไม่ใช่วิดีโอเลิกมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ ของจริงมา เฮ้ย เกือบแล้วเกือบโดนบอลลูนบอยจัมป์สแกร์ ไอ้ท่ออย่างเงี้ย เฮ้ยแฟนทอม อย่าสนใจมัน สนใจแฟนทอมอะ อย่าไปสนใจแฟนทอมเฮ้ยแฟนทอมเฟรดดี้ ไอ้รูปต้นแบบมาจากเฟโกลเด้นเฟรดดี้ ผมยังไม่กล้า มันน่าจะไปแล้ว ไปจริงด้วย โอ้วิดีโอเลอร์ ตีห้าแล้ว
Hello.
มาแล้ว ผมว่าผมผ่านว่ะ ผมอย่ามายุ่งกับโฆษณา ไม่ได้ข้อความพูดผิด ต้องคอยเช็คด้วย ว่าอยู่ในท่อ เออผ่านแล้ว ในที่สุดก็ผ่านสักที อ้าว ทำไมผมผ่านไม่ได้อะ ทำไมผมผ่านไม่ได้ผมทำตาม ตามที่กฎบอกแล้วโอ้เป็นอะไร